สวัสดีครับ สี่ร้อยแปดสิบ วันสงครามยูเครน ตอนนี้ยูเครนทำการโต้กลับมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ มีความคืบหน้า ยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่ได้ในซาปอริเซีย ประธานาธิบดีของยูเครนบอกว่าการโต้กลับครั้งนี้สำคัญมาก ตอนนี้ยูเครนโต้กลับทางภาคตะวันออก แล้วก็ค่อยๆลงมาทางใต้นี่มากขึ้น หลังจากที่เจาะแนวรับของรัสเซียในซาปอริเซียได้ ส่วนเมืองเคอร์ซอนที่เป็นเป้าหมายของยูเครน เกิดเหตุเขื่อนโนวาคาคอฟกานี่พังนะครับ ทำให้เกิดน้ำท่วม ยูเครนก็โต้กลับนี่ไม่ได้ จากเขื่อนพังน้ำท่วม ทางการยูเครนนี่รายงานผู้เสียชีวิต สิบหก ราย สูญหาย สามสิบเอ็ด ราย ในขณะที่รัสเซียรายงานผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วม ยี่สิบเก้า รายนะครับ ส่วนถามว่าใครเป็นคนทำลายเขื่อน รัสเซียไม่ยอมรับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเกินไป ปกติอะไรที่ไม่ดีในรัสเซียไม่ยอมรับนี่อยู่แล้ว นอกจากนั้นรัสเซียก็ยังให้ ยู เอ็น ตรวจสอบว่าใครทำลายท่อส่งก๊าซของรัสเซีย ส่วนเรื่องรัสเซียรุกรานยูเครนรัสเซียไม่พูดถึงนะครับ เราจะเห็นรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ และจะได้รู้ว่ารัสเซียผู้เป็นความหวังของมวลชนคอมมิวนิสต์จะขึ้นมาเป็นผู้นำโลกด้วยสภาพแบบนี้ได้หรือไม่ รัสเซียก็ยังมีการขยับข่มขู่ชาวโลกด้วยการส่งอาวุธนิวเคลียร์ไปยังเบลารุส เอาจริงมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร มันเป็นเกมของรัสเซียที่จะข่มขู่ NATO เฉยๆนะครับ ความจริงเบลารุสก็ไม่มีสิทธิ์ใช้งานอะไรหรอกครับ ต้องรอคำสั่งจากรัสเซียนี้อยู่ดี และก็มันก็ไม่ใช่อาวุธพิสัยไกลอะไร มันผ่านระบบป้องกันของยุโรปนี้ไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นการขยับเชิงสัญลักษณ์ของรัสเซียเฉยๆนะครับ และ NATO ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก กองเชียร์รัสเซียก็เฮกันไป ตอนนี้รอรุ้นว่า mig-29 ของยูเครนจะช่วยการโต้กลับนี้ได้อย่างไร หลังจากที่ยูเครนประกาศว่า mig-29 พร้อมแล้ว ส่วน f-16 ต้องรออีกนานไม่คาดหวังอะไร รัสเซียเสียพื้นที่ให้กับยูเครนได้มากขึ้น รัสเซียก็โต้กลับด้วยการถล่มชาวบ้านของยูเครนนี้เป็นประจำ นั่นคือสถานการณ์สงครามวันที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับ ทหารของรัสเซียเสียไปประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบ นาย เพิ่มขึ้น หกร้อยห้าสิบ นาย รถถัง สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เพิ่มขึ้น เจ็ด ยานเกราะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม ปืนใหญ่ สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สิบสาม จรวด หกร้อยสิบ เพิ่มขึ้น หนึ่ง ระบบป้องกัน สามร้อยหกสิบสี่ เท่าเดิมเครื่องบิน สามร้อยสิบสี่ เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสี่ อันนี้เพิ่มขึ้น สอง ลำนะครับ โดรน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น เจ็ด ขีปนาวุธ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เท่าเดิม เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น สิบสี่ อุปกรณ์พิเศษ ห้าร้อยยี่สิบสอง เพิ่มขึ้น สอง นะครับ ตอนนี้การสู้รบหนักอยู่ที่เมืองบาร์กมุตซึ่งเมืองนี้แวกเนอร์อ้างว่ายึดได้แต่ว่าความจริงยูเครนนี้ยึดพื้นที่เพิ่มได้ในตอนนี้นอกจากนี้ก็ยังมีเมืองลีมันเอฟเอฟกาแล้วก็มารินกามีการใช้ปืนใหญ่นี้เป็นหลักนะครับเราจะเห็นว่าช่วงนี้ยูเครนเนี่ยจัดการปืนใหญ่ของรัสเซียได้เยอะมากก็มาจากการมีเวด้าจับตำแหน่งปืนใหญ่ของรัสเซียก่อนที่จะใช้ปืนใหญ่นี้ยิงสวนกลับไปตอนนี้ปืนใหญ่ของยูเครนทำงานได้ผลแต่ว่าสงครามก็ยังอีกยาวนานเราต้องรอดูต่อไปนะครับ